ครับตอนนี้ก็กำลังจะพาไปกินอาหารใน Soho อีกแล้ว วันนี้จะพาไปร้านไหนเดี๋ยวติดตามนะครับ เข้าย่าน Soho แล้วนะครับ หิวมากเลยนะเนี่ย Are you hungry, right? Yeah. Look at this store. No, what? I never seen it before. อันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ Dreamer ไม่เคยเห็นนะเสื้อผ้าน่ารักดีนะ ดูดิ น่ารักอ่ะ แต่ไปกินข้าวก่อน ใกล้ถึงร้านแล้วจ้า เดี๋ยวนะ และแล้วก็ถึงนะครับ ก็นี่มาแล้ว Ruby's เป็นร้านอาหารออสเตรเลียนที่เคนชอบมาก ชอบกินร้านนี้สุดยอดอาหารแบบอร่อยแบบสุดยอด เดี๋ยวจะบอกเขาก่อนนะว่าเรามาสามคน บรรยากาศภายในร้าน ชิลๆป่ะ เหมือนแบบอยู่สมุยอะไรประมาณเนี้ย ก็ออสเตรเลียนจะแบบว่าเป็น beach beach อะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็เอาชื่อไปลงเข้าไว้แล้วนะครับ คือต้องรอประมาณหนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที กว่าจะได้กินที่ร้าน Ruby's ตอนนี้ก็คือออกมาเดินเล่นแป๊บหนึ่งก่อน แต่หิวมากเลยอ่ะทุกคน เฮ้ย ร้านนี้ก็ดูดีนะ อันนี้ Soho นะครับ ก็จะมีร้านแบบ shop เยอะมาก shop ก็คือจะมีเป็น shop ของเขาเลยนะครับ ก็นู่นเห็นป่ะฝั่งตรงข้ามนู้นก็เป็นร้าน Prada มาได้ไปตรงนู้น เออ แล้วเขาก็จะมีแบบว่าชนงชาแนลอะไรหลุยเลยปะปนกันไปนะครับ แล้วก็ตึกเห็นตึก Empire State ลิบๆตรงนู้นเห็นเปล่า อันนี้ก็จะเป็นร้านหลุยนะครับ แล้วก็มี Dior ตรงนู้น เออ บล็อกนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นแบบร้านดูดิ ร้านคือแบบเยอะมากร้านค้า แต่ตอนนี้คือปิดหมดแล้ว เพราะว่าโควิด ร้านนี้ดูเกลี้ยง ไม่มีอะไรเหลือ เป็นร้านขายเสื้อผ้ามาก่อนนะร้านเนี้ย ปิดหมดดู นี่ก็ปิด แซนโดรมีเซลนะวันนี้ จะพาเข้ามาดูเพราะว่าไม่มีอะไรทำ ต้องรอกินข้าว จะพาดิ่งเข้าไปในเซลเลย ถ้าใครยังไม่รู้ก็คือ Sandro เนี่ยเป็นยี่ห้อของฝรั่งเศสนะครับ โอ้ this one ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ครึ่งราคา อันนี้ก็สวยนะ เสื้อแบบซัมเมอร์นิดนึง สองร้อยสี่สิบห้า ก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า ก็คูณ สามสิบ เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็เหลือประมาณ สามพัน นิดๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหลุย ตรงนี้ก็มี Versace Versace ปิดไปแล้ว Dior นะครับ อันนี้ Dior Dior ฝั่งผู้หญิง มันจะมี Dior ผู้ชายด้วย เออ อ๋อ Dior ผู้ชายย้ายมาตรงนี้แล้ว อยู่แบบติดกันเลย เอ็ม ซี เอ็ม นะครับ ฝั่งนู้น มี เอ็ม ซี เอ็ม Tiffany ตรงนี้มี Fendi นะครับ นี่ร้าน Fendi Chloe นะครับ เออ ไอร้านนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นร้านที่แบบว่าแนวแนวแบบฮิปฮอปอะไรเงี้ย คนจะแบบชอบมาต่อแถวเข้าอย่างเงี้ย ตอนที่มีอะไรออกมาใหม่ๆนะ มันจะออกมาต่อแถวร้าน Etro นี่ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่น่ารักมาก มีร้าน Loewe ด้วยอ่ะ เห็นเปล่า มาในร้าน Loewe แล้ว มีเทียนหอมด้วยทุกคน แว่นตา อันนี้เป็นรุ่นที่แบบว่าป๊อปมาก รุ่นช้อน เสื้อผ้าผู้หญิง ตัวนี้น่ารักดีนะ Yeah, I wanna see it too. ดูตึกนี้ทุกคนสวยเปล่า สวยมาก แล้วมีบ้านแบบว่า บ้านอีกหลังนึงนะ ซ้อนอยู่บนตึกนั้นนะเห็นปะบ้านสีขาวอะเจ๋งมากคงแพงสุดยอดอะแพงมากเลยนะ คือแบบอพาร์ตเมนต์ที่นี่ก็ประมาณหลังหนึ่งก็ถ้าเป็นประมาณ สองพัน square feet นะครับ ก็จะประมาณแบบ สาม ล้านเหรียญนะครับ ใน Soho ย่านนี้ประมาณ สาม ล้านเหรียญก็คูณ สามสิบ เข้าไป ก็เยอะอะ เออ แล้วตึกนี้สวยมาก พักดื่มกาแฟเย็นๆนะครับสคาร่าบ่ายสองแล้วนะครับ ถึงจะได้คิว ตอนนี้กำลังกลับมาที่ร้านแล้วแบบกำลังจะได้นั่งโต๊ะแล้ว อือหืออ๋อ <laughs> กว่าจะได้นั่ง นานมากรอไปแล้วเกือบสองชั่วโมงนะครับ นี่มาดูเมนูกันเลย อันนี้คือเป็นเมนูของ Ruby's นะครับ อาหารไม่แพงมากเท่าไหร่ร้านนี้ แล้วก็สิ่งที่เคนชอบที่สุดก็คือ The Brunch นะครับ อันนี้อร่อยมาก ใครคือมาคือต้องมา อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ต้องลองที่สุด มาแล้วครับ อันนี้เรียกว่า Brunch นะครับ แซนด์วิชเป็นบันเป็นแซนด์วิชที่โปรดปรานที่สุดในชีวิต แล้วก็มากับเฟรนช์ฟรายกับ truffle butter นะครับ แล้วก็คาเมนสั่งสลัดไปก็มี brown rice กับบรอกโคลี baby broccoli แล้วก็ ผักโรยๆข้างบน นี่เขาก็สั่งเหมือนกัน อืม ที่สุดที่สุดที่สุด สุดยอด เพื่อนแวะมาหานะจ๊ะ Say hi. วันนี้กินไม่หมด ก็ต้องใส่ถุงกลับบ้านนะครับ ไม่มีอะไรที่จะแบบว่า ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะมันแพง เรียบร้อยแล้วจ้ะ ออกมาแล้ว กำลังกลับบ้าน อันนี้เป็นร้านมัทฉะที่แบบดีนะ ชื่อร้านอะไรวะ มัทฉะโฟนะครับโอเค บรรยากาศวัยรุ่นออกมาเยอะมากวันนี้ บรรยากาศคึกคืนมาก นี่เป็นร้าน ที่ อร่อยมากนะ โดนัลด์ทรัมป์ชอบกินมากร้านนี้ ชื่อว่าร้านเบลตาซาร์นะครับ ดู ร้านเบลตาซาร์ เป็นร้านโปรดของโดนัลด์ทรัมป์นะจ๊ะร้านนี้ Soho คึกคืนมาก คือแบบ สุดยอด เดี๋ยวจะมาแวะซื้อของที่ Uniqlo แป๊บหนึ่งนะจ๊ะวันนี้ คือคาเมนจะมาซื้อของฝากกลับบ้านไปฝากพี่ชาย ซื้อเสื้อผ้า ใกล้ถึงบ้านแล้วจ้าทุกๆคน ตอนนี้จำได้เปล่าอยู่แถวไหน World Trade Center นะครับ คนเยอะมาก อันนี้ก็เป็นหลุมนะครับ ที่ตึก World Trade Center เก่าเคยอยู่มานะครับ แล้วก็โดนถล่มไป อันนี้ก็คือเป็นในหนึ่งหลุม ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นตึกแฝดใช่ป่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเป็นหนึ่งตึกที่โดนถล่มไปนะครับ เขาก็เก็บหลุมอันนี้เข้าไว้ เขาเรียกว่า Ground Zero แล้วข้างในก็จะเป็นแบบเหมือนน้ำตกไกลๆเห็นนะ ถึงบ้านแล้วจ้า วันนี้มากับคาเมนสองคนนะจ๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวปิดคลิปไว้แค่นี้ละกัน โอเค บ๊ายบาย